แม่จ๋า ธูปปังมากแตกตลอดขอบคุณคุณการ์ตูนค่ะอะไรนะป้า งองูหนึ่ง เก้าสิบเก้าส่งฟรี ร้อยแปดบาทโอเค แม่จ๋างองูหนึ่งหนึ่งร้อยแปดบาทจัดส่งฟรีได้องค์ปู่ด้วยหนึ่งร้อยแปดบาทจัดส่งฟรีได้องค์ปู่ด้วยรหัสงองูเลขหนึ่งรหัสงองูเลขหนึ่งนะคะได้ได้ธูปได้ได้ธูปด้วยนะคะได้ธูปห้าชิ้นได้องค์ปู่แล้วก็ส่งฟรีได้ธูปห้าชิ้นได้องค์ปู่แล้วก็ส่งฟรีนะคะรหัสงองูเลขหนึ่งนะคะร้อยแปดบาทจัดส่งฟรีนะลูกค้านะเอายี่สิบคนพอร้อยแปดบาทจัดส่งฟรีเอาแค่ยี่สิบคนพอโอ้โหมิจฉาชีพรัวขนาดนี้ เวลาบล็อกบล็อกเลยดิคนบล็อกก็คือบล็อกเลยไม่ต้องรอให้มันก๊อปคอมเมนต์วางแบบหลายๆเมนต์ก่อนเนี่ยไม่มีอะไรเลยหน้าหน้าติ๊กหน้าเฟซเนี่ย หน้าไลฟ์เนี่ยมีแต่มิจฉาชีพ อยากได้วอลเปเปอร์ทักแชทเลยแม่ใครอยากได้วอลเปเปอร์ทักแชทเลยขอเข้ากลุ่มซูเปอร์ วี ไอ พี ได้เลย ขอเข้ากลุ่มซูเปอร์ วี ไอ พี ได้เลยอ่ะหนูไปต่อรัฐบาลไทยนะอันนี้หนูเขียนชัดเจนนะนอยลาวนะธูปนะชัดเจนนอยลาวนะ แม่จ๋าใครจะเอานะใครจะเอานะองค์ปู่นะองค์ปู่มีคาถาบูชาไปให้นะคะองค์ปู่มีคาถาบูชาไปให้หนึ่งร้อยแปดบาทนะคะรหัสงองูเลขหนึ่งลูกค้าได้ธูปลูกค้าได้ธูปห้าชิ้นได้องค์ปู่แล้วก็ส่งฟรีให้ด้วยนะคะได้ธูปห้าชิ้นได้องค์ปู่แล้วก็ส่งฟรีให้ด้วยนะคะร้อยแปดบาทรหัสงองูเลขหนึ่งส่งฟรีใครที่ระบบไม่ดูทักแชทเพจก่อน ซี เอฟ นะจ๊ะคุณทอยจ๋าทักแชทเพจก่อน ซี เอฟ หนูจะบอกนะแม่วอลเปเปอร์ปังมากขอบคุณคุณนิรมนสำหรับรีวิวด้วยนะจ๊ะคุณนิรมนจ๋าจะบอกว่าลูกค้าได้วอลเปเปอร์ไปอ่ะแล้วลูกค้าปังกันอ่ะเยอะจริงๆเยอะมากๆหนูจะบอกแบบนี้เลยหนูจะบอกเลยว่าลูกค้าได้วอลเปเปอร์ไปแล้วแล้วปังกันเยอะมากนะคะใครอยากได้วอลเปเปอร์ทักแชทเพจนะคะทักแชทเพจเดี๋ยวแอดมินสอน ทักแชทเพจเดี๋ยวแอดมินสอนโหลดนะคะคนที่คนที่เอ่อโหลดวอลเปเปอร์เนี่ยลูกค้าจะได้เข้ากลุ่มเข้ากลุ่มเอ่อซูเปอร์ วี ไอ พี นะเข้ากลุ่มซูเปอร์ วี ไอ พี นะแม่ อันนี้นะคะรัฐบาลไทยหนูหนูคิดว่านะหนึ่งธันวานะ หนูว่ามีเก้า แล้วเก้าที่หนูชอบหนูให้แค่นี้เลยนะไม่มีดราม่าปลากระป๋องนะ เพราะว่า เพราะว่ามันชอบแค่นี้ มันชอบแค่นี้จริงๆ งองูหนึ่งไม่ดูดใครที่ระบบไม่ดูดทักแชทเพจก่อน ซี เอฟ นะแม่นะใครที่ระบบไม่ดูดทักแชทเพจก่อน ซี เอฟ นะ ใครที่ระบบไม่ดูดวอลเปเปอร์เก้าสิบเก้าบาทค่ะแล้วก็มีสองราคาไอ้มีมีหนึ่งเก้าสิบเก้าบาทถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าวอลเปเปอร์ราคาเก้าสิบเก้าบาทถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้านะคะลูกค้าโหลดแล้วขอเข้ากลุ่มซูเปอร์ วี ไอ พี ได้เลยกลุ่มซูเปอร์ วี ไอ พี บอกน้องว่าเอาหนูเข้าด้วยนะ ส่งมาให้หนูด้วยเดี๋ยวหนูเข้าไปจะหนูอันนี้เอง เดี๋ยวหนูวางเอง สวัสดีเจ็ดร้อยคนดูนะคะใครที่หนูชอบแม่ฟังหนูก่อนนะแม่ฟังหนูก่อนนะคนที่อยากเข้ากลุ่มนะคะคนที่อยากเข้ากลุ่ม วี ไอ พี นะคะลูกค้าสามารถโหลด wallpaper ได้ถ้าลูกค้าโหลดไม่เป็นถ้าลูกค้าโหลดไม่เป็นโหลดไม่ได้ลูกค้าทักแชทเพจหาแอดมินถ้าลูกค้าโหลดไม่เป็นโหลดไม่ได้ลูกค้าทักแชทเพจหาแอดมิน ทักแชทเพจหาแอดมินแล้วเดี๋ยวแอดมินนะคะจะสอนในการโหลดโหลดแล้วลูกค้าจะได้เข้ากลุ่มซูเปอร์ วี ไอ พี ในนั้นหนูจะอยู่เองหนูอาจจะพูดมากหน่อยในกลุ่มอย่ารำคาญหนูนะ อย่ารำคาญหนูนะกลุ่มไหนที่มีหนูทุกคนจะรู้เลยว่าหนูจะพูดมากแบบสุดๆ หนูจะพูดมากแบบสุดอันนี้แนวทางนอยลาวนะคะธูปจะเป็นนอยลาวนะแม่นะธูปจะเป็นนอยลาวใครอยากเข้ากลุ่มซูเปอร์ วี ไอ พี ที่มีหนูอยู่และหนูเป็นคนวางเองนะคะก็สามารถ โหลด wallpaper แล้วแจ้งกับแอดมินได้เลยนะคะว่าสนใจโหลด wallpaper นะคะสนใจเข้ากลุ่ม Super วี ไอ พี โหลดเก้าสิบเก้าบาทหนึ่งเลยที่แม่จะได้เลยนะคะคือหนึ่งนะคะแม่จะได้ wallpaper เรียกทรัพย์แบบนี้ค่ะ wallpaper เรียกทรัพย์ wallpaper สายมูแบบนี้ แม่จะได้ wallpaper เรียกทรัพย์ wallpaper สายมูแบบนี้นะคะเป็นชื่อนามสกุลของแม่เลยนะคะและเลขมงคลสี่หลักนะคะคำนวณจากวันเดือนปีเกิดเลขมงคลสี่หลักคำนวณจากวันเดือนปีเกิดนะจ๊ะแม่จ๋าและใครนะคะอยากเข้ากลุ่มนะโหลดนะโหลดไม่เป็นทักแชทหาแอดมินเดี๋ยวแอดมินสอนโหลดให้นะคะแล้วก็ใครที่อยากได้ธูปนะคะวันนี้หนูเปิดเป็นองค์ปู่นะคะเป็นองค์ปู่พญานาคเรียกทรัพย์นะคะองค์ปู่พญานาคเรียกทรัพย์ลูกค้าพิมพ์งองูเลขหนึ่งราคาหนึ่งร้อยแปดบาทจัดส่งฟรีลูกค้าได้ธูปห้าชิ้น ลูกค้าได้ธูปห้าชิ้นนะคะได้องค์ปู่แบบนี้นะคะเซตนี้ในราคาหนึ่งร้อยแปดบาทจัดส่งฟรีเซตนี้ในราคาหนึ่งร้อยแปดบาทจัดส่งฟรีลูกค้าพิมพ์งองูเลขหนึ่งนะคะงองูเลขหนึ่งปล่อยได้แค่ยี่สิบท่านนะปล่อยได้แค่ยี่สิบท่านนะคะลูกค้าพิมพ์งองูเลขหนึ่งนะคะเหลือสิบสี่ท่าน เหลือสิบสี่คนนะคะใครที่ระบบไม่ดูทักแชทเพจก่อน ซี เอฟ ใครที่ระบบไม่ดูทักแชทเพจก่อน ซี เอฟ นะใครที่ระบบไม่ดูทักแชทเพจก่อน ซี เอฟ นะงองูเลขหนึ่งลูกค้าจะได้องค์ปู่พญานาคเรียกทรัพย์มีคาถาในการบูชาไปให้มีคาถาในการบูชาไปให้ได้ธูปไปห้าชิ้นแบบนี้ผ่านการทำพิธีแล้วเรียบร้อยนะคะผ่านการทำพิธีแล้วเรียบร้อยนะจ๊ะแม่รัฐบาลไทยวันที่หนึ่งธันวาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดหนูชอบมาก แคปไปเลย หนูคิดว่ามีเก้ามาให้เห็นนะคะหนูคิดว่ามีเก้ามาให้เห็นแม่จ๋าหนูคิดว่ามีเก้านะคะใครเป็นสายวิ่งสายรูดวิ่งเก้ารูดเก้าใครเป็นสายวิ่งสายรูดวิ่งเก้ารูดเก้านะคะ หนูคิดว่ามีเก้ามาให้เห็นและเก้าที่หนูชอบก็คือเก้านี้ เก้านี้เก้าที่หนูชอบคือเก้านี้ รัฐบาลไทยใบแดงจ้ะแม่รัฐบาลไทยใบแดง เดี๋ยวเราจะต่อที่ลาวใบแดงนะเราจะต่อกันที่ลาวใบแดงนะอันนี้รัฐบาลไทยใบแดงนะใครแคปหน้าจอแล้วพิมพ์เก้าให้หนูหน่อยใครแคปหน้าจอแล้วพิมพ์เลขเก้าขึ้นมาให้หนูหน่อยนะคะใครแคปหน้าจอแล้วพิมพ์เลขเก้าขึ้นมาให้หนูหน่อยนะอยากเข้ากลุ่มทักแชทเพจโหลดวอลเปเปอร์ค่ะอยากเข้ากลุ่มทักแชทเพจโหลดวอลเปเปอร์ได้เลยอยากเข้ากลุ่มทักแชทเพจโหลดวอลเปเปอร์ได้เลยค่ะ เหลือสิบสองคนค่ะแม่อีกแค่สิบสองคนนะ ได้อีกสิบสองคนนะคะไม่มีปลายทางจ้ะไม่เปิดปลายทางจ้าราคาเท่านี้เปิดปลายทางไม่คุ้มเลยแม่ขา กดเก้าขอบคุณพี่ปื้มนะคะขอให้ถูกสามตัวตรงนะคะพี่ปื้ม ขอให้พี่ปื้มถูกสามตัวตรง ขอให้พี่ปื้มถูกสามตัวตรง คนกดเก้ามาขอให้ถูกสามตัวตรง อ่ะ อันนี้เป็นเลขธูปวันนี้นะเป็นเลขธูปวันนี้เป็นแนวทางวันนี้นะจ๊ะแม่จ๋านี่คือแนวทางวันนี้ นะคะ เป็นเลขธูปวันนี้ หัวหนูฟูฟูหน่อยนะ วอลเปเปอร์นะคะใครจะเข้านะคะป้านันถ่ายลงกลุ่มให้หน่อยครับ วอลเปเปอร์ใครอยากเข้ากลุ่ม Super วี ไอ พี ลูกค้าโหลดวอลเปเปอร์ทักแชทเพจโหลดวอลเปเปอร์ ทักแชทเพจโหลดวอลเปเปอร์นะคะเสร็จแล้วป้าถือไปก่อนดิป้ารับไปก่อนหนูไลฟ์อยู่ ทักแชทเพจโหลดวอลเปเปอร์นะคะเสร็จแล้วลูกค้าจะได้เข้ากลุ่ม Super วี ไอ พี นะคะซึ่งหนูเป็นคนวางแนวทางเองโอเคไหม เหลือเก้าคนนะคะ